สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับ ช่องเจริญพระเครื่องนะครับ มีรายการนะครับ พระเหมาพระบ้านนะครับ พระเช่าเหมารวมมาเปิดแบ่งปันพี่ๆนะครับ นี่นะครับเจริญพระเครื่องเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0839568191 นะครับ หรือสามารถ add ID LINE ขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ 0839568191 นะครับ พี่ๆท่านใดที่ add ไลน์ไม่ได้นะครับ สามารถโทรเข้ามาให้ทางร้านนะครับ add ไลน์กลับไปได้นะครับ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกองค์ทุกมุมนะครับ วันนี้ก็มีพระเปิดแบ่งปันพี่ๆนะครับ หลายองค์หลายรูปหลายรายการนะครับ เริ่มกันองค์ที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีนะครับ วัดโพนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ดู เนื้อออกโซนนะครับ ผม เป็นพระเนื้อผงนะครับ เหมือนจุ่มรักนะครับ นี่ ลำดับที่หนึ่งนะครับ เอา400 บาทนะครับ400 บาท นี่นะครับ400 บาทนะครับ ดูด้านหน้านะครับ ดู ก็เก่าเดิมๆนะครับคราบเดิมๆอย่างนี้เลย ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับรักเก่าๆเดิมๆแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ เอา400 บาทนะครับ ต่อมาเป็นพระสมเด็จนะครับ องค์ที่สองนะครับ นี่เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังนะครับ เอา500 บาทนะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ ดูความเก่าความเดิม ดูตามส่วนตามซอกนะครับ ด้านหลังนะครับ องค์นี้นะครับ เอา500 บาทนะครับลำดับต่อมานะครับ นี่สมเด็จวัดระฆังนะครับ เอา500 บาทด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ ได้ทุกองค์นะครับพี่นี่ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ ขอรูปภาพไปชมกันก่อนได้นะครับ นี่นะครับด้านหน้านะครับ ดูเม็ดแร่นะครับ เม็ดมวลสารให้เห็นกันชัดๆอย่างนี้ นี่นะครับ ด้านหน้าด้านข้างนะครับ เนื้อหาเก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลย อ๋อ500 บาทครับ องค์ต่อมานะครับองค์ที่ สมเด็จองค์ที่3นะครับ นี่ สมเด็จองค์ที่3นะครับนี่เก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลยนี่ด้านหลังนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับต่างบ้านหลายบ้านนะครับต่างบ้านต่างที่มานะครับดู ครับ ด้านหลังเป็นรอยอย่างนี้นะครับ องค์นี้นะครับเอา500 บาทนะครับ ต่อมาเป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนนะครับรุ่นแรกนะครับออกวัดเขาละเขานะครับ พิมพ์พุทธซ้อนนะครับฐานสิงห์นี่ เก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลยสมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนฐานสิงห์นะครับ เก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับพิมพ์พุทธซ้อนพิมพ์พุทธซ้อนฐานสิงห์นะครับนี่ ด้านหลังนะครับ เอา500 บาทนะครับ500 บาท ต่อมา เป็นพระขุนแผนนะครับเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับอกใหญ่ เนื้อกระเบื้องเคลือบนะครับกรุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ พระขุนแผนนะครับเนื้อผงกระเบื้องเคลือบนะครับกรุวัดใหญ่ชัยมงคล ผิวเดิมๆนะครับคราบกรุเดิมๆอย่างนี้เลยนี่ นี่นะครับ ถ้าดูไม่ชัดหรือว่าไม่แจ่มนะครับสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะครับ ส่งพระตรงตามปกนะครับตรงตามคลิปวิดีโอให้พี่ไปเห็นนี่เลยนะครับองค์นี้นะครับเอา500 บาท ต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อโตนะครับกรุ วัดใหญ่ หลวงพ่อโต กุ บางกระทิงนี่ มีพูดผิดพูดถูกนะครับ หลวงพ่อโตนะครับกุบางกระทิงนี่ดูเนื้อมันๆ เป็นพระเนื้อดินนะครับ มันๆอย่างนี้เลยนะครับ ใต้ฐานนะครับ หลวงพ่อโตนะครับกุวัดบางกระทิงครับ ด้านหลังนะครับประมาณนี้เลย เอา500 บาท นะครับ องค์ต่อมานะครับหลวงพ่อแดง เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับพระครูยานวิราชแดงหลวงพ่อแดงนะครับ เสื้อเกาะเมืองเพชรนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับจังหวัดเพชรบุรี2537นะครับนี่พระสวยดูง่ายเลยนะครับ สวยคมดูง่ายเลยดูหน้าดูตานะครับดู นี่นะครับ องค์นี้นะครับเอา500 บาทนะครับ วัดเขาบันไดอิฐนะครับผิวเดิมๆนี่ จังหวัดเพชรบุรี2537นะครับดู นี่นะครับ องค์นี้นะครับเอา500 บาทนะครับ500 บาท ต่อมานะครับหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับ หลวงพ่อทวดห้าเหลี่ยมนะครับด้านหลังนะครับเป็นพระครูพิสัยโสพลทิมนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อทวดห้าเหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับเอา400 บาทนะครับหย่อนสวยหน่อยนะครับเอา400 บาท ลำดับต่อมานะครับ พระครูรอดนะครับพระครูรอดนะครับนี่ พระครูรอดนะครับ สวยๆอย่างนี้เลย หลวงพระครูรอดนะครับนี่ ด้านหลังนะครับ เหรียญนี้นะครับเอา500 บาทนะครับ EP ที่9นะครับ EP ที่9นะครับ500 บาทนะครับ ลำดับต่อมานะครับ เป็นพระพุทธสองหน้านะครับเหรียญหล่อพระพุทธสองหน้านะครับนี่ หลวงพ่ออิ่มนะครับวัดหัวเขาจังหวัดสุพรรณบุรีเหรียญหล่อพระพุทธสองหน้านะครับนี่ นะครับเหรียญหล่อพระพุทธสองหน้าหลวงพ่ออิ่ม นี่นะครับเอา500 บาท เดี๋ยวรอหลวงพ่ออิ่มนะครับ ลำดับต่อมา เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่ มาในกรอบในเลี่ยมอย่างนี้เลย รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับมาในกรอบในเลี่ยมอย่างนี้เลยเนื้อดำๆอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ เอา500 บาทนะครับในกรอบในเลี่ยมอย่างนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ลำดับต่อมานะครับเหรียญโล่นะครับพระพรหมสีหน้านะครับอาจารย์วันชัยวัดสแกนะครับ เหรียญโล่พระพรหมสีหน้านะครับอาจารย์วันชัยวัดสแกนะครับนี่ ครับ ความสวยความเดิมนะครับ เอา500 บาทนะครับสำหรับเหรียญโล่นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่เอา500 บาท แล้วก็ตะกรุดนะครับตะกรุดนี่นะครับตะกรุดนะครับ เอา2 ดอก800นะครับดอกละ400นะครับนี่ ตะกรุดเก่าๆอย่างนี้เลย2 ดอก800นะครับดอกละ400นะครับ นี่นะครับ ตะกรุดเก่าๆนะครับไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับดอกแรกนะครับ ดอกที่2นะครับ นี่ครับรักเก่าๆรักเดิมๆนะครับดู ดอกละ400นะครับ แล้วก็ลำดับต่อมานะครับเป็นมีดนะครับด้ามงาแกะสลักนะครับนี่ มีดนะครับ มีทราบที่นะครับ เดี๋ยวดู ลวดลายนะครับแบบมีพี่ๆท่านใดรู้จักนะครับ เก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลย ครับ ด้ามนะครับ ครับปอกพร้อมปอกนะครับปอกถอดฝักได้ นะครับปอกก็เก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับ ปอกดำๆนะครับเนื้อน่าจะเป็นเข่านะครับเอา800 บาทนะครับมีดนะครับ เอา800 บาทนะครับต่อมานะครับเป็นพระกล่องนะครับรูปหล่อนะครับหลวงพ่อทบนะครับ เป็นพิมพ์หน้าฝรั่งนะครับรุ่นอายุ94 ปีนะครับวัดชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพ.ศ. 2516นะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ ในกล่องเก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลย หลวงพ่อทบนะครับหน้าฝรั่งนะครับนี่ ใต้ฐานนะครับต่อโค้ดนะครับ94 94นะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ องค์นี้นะครับเอา500 บาทนะครับพร้อมกล่องนะครับนี่กล่องก็ประมาณนี้เลย ไม่รู้ว่าเป็น ย้อนยุคหรือว่าทันยุคนะครับนี่ได้มาเก่าๆอย่างนี้เลยแต่หน้ากล่องเขียนว่า วัดชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพ.ศ. 2516นะครับ ไม่รู้ว่าทันยุคหรือย้อนยุคนะครับ นี่นะครับ ลำดับต่อมานะครับหลวงพ่อพระไสย วัดโพชัยนะครับจังหวัดหนองคายนี่ หลวงพ่อพระไสยวัดโพชัยจังหวัดหนองคายนะครับในถุงเดิมๆซีลเดิมๆ นี่นะครับหลวงพ่อพระไสยนะครับ วัดโพชัยจังหวัดหนองคายนะครับ นี่นะครับ เอา500 บาทนะครับเอา500 บาท ต่อมานะครับเป็น เหรียญพระโพธิจักรนะครับหลังยันเนื้อทองแดงนะครับหลวงพ่อรีนะครับ เหรียญพระโพ เหรียญพระโพนะครับหลวงพ่อรีนะครับนี่ นะครับเหรียญพระโพหลวงพ่อรีนะครับ ด้านหลังนะครับ เอา600 บาทนะครับพร้อมกรอบพร้อมใช้นี่ เอา600 บาทนะครับต่อมาเป็นสิงห์นะครับ สิงห์หลวงพ่อเดิมสิงห์คู่หลวงพ่อเดิมนะครับนี่ ด้านหน้าด้านหลังนะครับเลี่ยม เก่าๆมาอย่างนี้เลย นี่นะครับ เป็นสิงห์น่าจะเป็นงาแกะนะครับนี่ สิงห์สามขวัญงาแกะหลวงพ่อเดิมนะด้านบนเขียนว่าหลวงพ่อเดิมชัดเจน นี่นะครับด้านข้างนะครับอีกตัวหนึ่งครับดูเก่าๆเนื้อหาเก่าๆเดิมๆนี่นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับเห็นชัดหรือไม่ชัดก็ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับพี่ๆนี่ ด้านหลังจะมัวๆหน่อยนะครับ อันนี้นะครับเอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับ ต่อมาเป็นพระปิดตานะครับนี่ ปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับหลังยันห้านะครับปิดตาหลวงปู่ทิมหลังยันห้า นี่นะครับ เอา500 บาทนะครับเอา500 บาทครับ ด้านหลังนะครับ เอา500 บาทนะครับ ต่อมานะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดด้านหลังนะครับเป็น หลวงพ่อโต เหรียญนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับนี่ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อโตเหรียญสวยๆคมๆประมาณนี้เลยนะครับนี่ เหรียญสวยๆคมๆประมาณนี้เลย นี่นะครับ เอา600 บาทนะครับเอา600 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ลำดับต่อมาครับหลวงปู่ทวดนะครับเป็นพิมพ์เตารีดนะครับนี่ น่าจะเป็นปี05นะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะครับ นะครับเก่าๆเดิมๆนะครับอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับนี่ดูเนื้อหาก็ดูรู้นะครับว่าเก่านะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์เตารีดนะครับเลี่ยมวินเทจมาดูด้านหลังไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดปี05นะครับเอา600 บาทเลี่ยมวินเทจอย่างนี้เลย ต่อมานะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนี่วัดหนองโพด้านข้างนะครับผิวเดิมๆเนื้อ อ่อน อย่างนี้เลยนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับดูเนื้อหากันชัดๆอย่างนี้เลย ด้านหลังนะครับ นี่ใต้ฐานมีรอยจานนะครับพี่เนื้อโลหะเก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับ เอา600 บาทนะครับเอา600 บาท แล้วก็มีปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับด้านหน้าเขียนหลวงปู่บุญนะครับนี่ ปิดตาเนื้อตะกั่วเก่าๆนะครับ นี่นะครับปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับหลวงพ่อบุญนะครับ เนื้อตะกั่วเก่าๆประมาณนี้เลยนะครับนี่ เอา500 บาทนะครับเอา500 บาท แล้วก็หลวงพ่อพานนะครับลำดับต่อมานะครับหลวงพ่อพาน สุกาโมหลวงพ่อพานนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อพานสุกาโมนะครับดู พระเดิมๆนะครับผิวเดิมๆนะครับ วัดเฉลิมราชนะครับจังหวัดกุยบุรีอำเภอกุยบุรีนะครับนี่ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะครับในเลี่ยมนะครับเก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลย หลวงพ่อพานนะครับสุกาโม วัดเฉลิมราชนะครับกุยบุรีเอา400 บาทนะครับ ลำดับต่อมานะครับลำดับต่อมานะครับ หลวงพ่อมุ้ยนะครับวัดดอนไร่นะครับนี่น่าจะเป็นหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะครับนี่ ครับรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะครับเอา400 บาทนะครับ400 บาท แล้วก็แหวนนะครับแหวนนะครับ นี่น่าจะเป็นแหวนหลวงพ่อเดิมนะครับหรือหลวงพ่อทบนะครับเก่าๆอย่างนี้เลย นะครับแหวนหลวงพ่อเดิมหรือแหวนหลวงพ่อทบนะครับ นี่นะครับ แหวนเก่าๆนะครับเนื้อเงินถมนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อ เดิมนะครับนี่ เอา500 บาทนะครับเอา500 บาท ต่อมานะครับตะกรุดใบลานเก่าๆนะครับนี่ตะกรุดใบลานนะครับ นี่นะครับ ตะกรุดใบลานนะครับดู เอา500 บาทนะครับตะกรุดใบลานนะครับ ต่อมาเป็นพระกิ่งนะครับพระกิ่งนะครับนี่ พระกิ่งนะครับ ใต้ฐานนะครับต่อโค้ดระฆังนะครับแล้วก็ อย่างนี้เลย โค้ดคมๆนะครับ ถ้าช้าไปหรือไวไปนะครับสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เอา500 บาทสำหรับพระกิ่งนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับนี่ ปฏิมา กรนะครับคนวัด คนพ่อวัด นี่ แหลมนะครับ ประมาณนี้เลย อ่านผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับพี่ๆนี่ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับเอา400 บาท ต่อมานะครับเหรียญ ลงยานะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับนี่ เหรียญที่ระลึกนะครับฉลองอายุครบ8รอบนะครับพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับวงเล็บทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง8 มิยอ16 มิยอ2518นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับ ผิวเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำชัดเจน เอา500 บาท500 บาทไม่แพงนะครับ แล้วก็รูปหล่อนะครับรูปหล่อพ่อท่านคล้ายนี่ รูปหล่อพ่อท่านคล้ายนะครับ นะครับรูปหล่อพ่อท่านขายนะครับ เอา400 บาทนะครับ400 บาท แล้วก็องค์ต่อมานะครับ หลวงพ่อสุขนะครับธรรมโชโตนี่ หลวงพ่อสุขวัดโพไซทองนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อสุขนะครับธรรมโชโตนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ วัดโพไซทองนี่ เหรียญสวยๆเดิมๆห่วงปิ้นๆนี้เลย เอา600 บาท600 บาทนะครับพี่ๆ สำหรับวันนี้นะครับถ้าพูดอะไรผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ช่องเจริญพระเครื่องนะครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับ 0839568191 นะครับสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกองค์ทุกมุมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ